บทที่ 1 กระต่ายไม่ตื่นตูม กระต่ายไม่ตื่นตูมสนุกสนานเป็นนิทานใหม่ชวนสุขสันต์จากกระต่ายตื่นตูมตื่นเต้นครัน สัตว์แตกตื่นหนีตายพลันเพียงคำลือ บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดิน กลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกๆร้องเพลง กระต่ายขาวลูกน้อยคอยเฝ้าประตู หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกลจงได้เปิดประตู วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้าน เมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนมา ลมเริ่มพัดแรงเหมือนกำลังจะเกิดพายุ ยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้น ตกตู้มลงมาใกล้ๆแปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายตกใจกลัว และพากันวิ่งหนี แม่กระต่ายร้องบอกว่า อย่ากลัว อย่ากลัว ฟ้าถล่ม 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 หนีเร็ว หนีเร็ว ลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องพลางอย่างสุดเสียง หยุดก่อนลูก หยุดก่อนลูก แม่กระต่ายตะโกน ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหวส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัว แล้วพูดว่า อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรจ๊ะแม่ ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากหายกลัวบ้างแล้ว กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องกระต่ายตื่นตูม ก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทาน จึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปลี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร เมื่อไหร่แม่จะเล่านิทานล่ะจ๊ะ ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่ายจึงเริ่มต้นเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า กระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตู้มลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้นสำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ตริตรองลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเสือช้างกวางทรายแรดและสัตว์อื่นๆอีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลังดังนั้นจึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งอะไรวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกความพลางว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอก ไม่ทันตรีตรองสำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไปหกล้มขาหัก แขนหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็พากันวิ่งหนีต่อไป พระราชสีห์ตัวหนึ่ง พระราชยาราชสีห์ตัวหนึ่ง เป็นสัตว์ที่มีปัญญาเห็นสัตว์ทั้งหลายมีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งมาไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า เอ๊ะ เหตุไรท่านทั้งหลายจึงพากันวิ่ง จนโดนกันล้มตายซะนี่ หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวนี้ก่อน สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุด และเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตน ให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์บอกก็เข้าใจทันทีว่าสัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่าง จึงถามต่อไปว่าฟ้าถล่มที่ไหน จงพาเราไปดูสักที สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอนราชสีห์พิเคราะห์ดูเห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่มก็ตกใจวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่ายวิ่งเตลิดไปจนโดนกันโอนกันขาหักคอหักตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญาหาตริตรองมิได้ เมื่อแม่กระต่ายเล่านิทานจบลง ลูกกระต่ายก็ปรบมือด้วยความพอใจ ลูกกระต่ายดำพูดว่า ฉันเกือบจะเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้วดีนะ ที่แม่เรียกไว้ทัน ลูกกระต่ายขาวพูดว่า ฉันก็เหมือนกันต่อไปนี้ หากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าไปในบ้านและลงมือทำอาหารแสนอร่อยให้ลูกกระต่ายกินเป็นอาหารมื้อค่ำ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ 1 นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมเป็นนิทานสุภาษิตที่ให้คติสอนใจ นำมาจากนิทานชาดก คำว่าชาดกหมายถึงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระชาติก่อน นอกจากนิทานเรื่องนี้แล้ว ยังมีนิทานสุภาษิตอีกหลายเรื่องที่นำมาจากนิทานชาดก เช่น กิ้งก่าได้ทอง นกกระจาบ 2. นิทานกระต่ายตื่นตูมเป็นนิทานเก่าที่คนไทยรู้จักกันดี เนื้อเรื่องในชาดกที่รู้จักกันดี เนื้อเรื่องในชาดกกล่าวว่า กระต่ายอาศัยอยู่ที่ดงตาล ซึ่งมีต้นมะตูมอยู่ด้วย ขณะกระต่ายนอนคิดเพลินๆว่า หากแผ่นดินนี้ถล่มตนจะไปอยู่ที่ใดดีก็พอดี ผลมะตูมสุกผลหนึ่งหล่นลงมาถูกใบตาลที่กองสุมอยู่บนพื้นดินเสียงดังลั่น กระต่ายจึงนึกว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม เรื่องกระต่ายตื่นตูมที่มีผู้แต่งกันต่อๆมา มีหลายสำนวน ผลไม้ที่ตกลงมาบางสำนวนก็ว่าเป็นผลตาล บางสำนวนก็ว่าเป็นผลมะพร้าว 3 คติจากนิทานเรื่องนี้ เตือนใจให้คนเรารู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรอง ไม่ให้ตื่นตกใจต่อเรื่องที่ได้ฟัง และเชื่อคนง่ายโดยไม่คิดใคร่ครวญ ให้ครอบครอง ให้รอบคอบก่อน 4 ตัวละครสำคัญในนิทานเรื่องนี้คือกระต่ายและราชสีห์ สามารถนำมาเปรียบเทียงกับลักษณะนิสัยของคนได้ 5 นิสัยนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมเป็นที่มาของสำนวนไทยว่า กระต่ายตื่นตูม ซึ่งหมายถึงคนที่ตื่น